สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง DOT Touch Channel วันนี้เราก็อยู่กันในเกม Pokemon Fire Red นะทุกคน โอเค เราก็จะเล่นภาค Fire Red เอ่อชื่อนี่ตามตามที่เห็นเลยนะ ผมไม่อยากอ่านนะ เดี๋ยวมันเพี้ยน <laughs> เดี๋ยวไปอ่านชื่อเกมก็ผิด โอเค เราลุยกันเลย แต่ว่ามันเป็นภาค Fire Red ละหลักๆ มันแฮกมานะ part หนึ่งนะอันนี้ Hello นะ Welcome เออยินดีต้อนรับเข้าสู่โลก Pokemon ฉันน่ะคือด็อกเตอร์โอ๊คคิดนะ เป็นนักวิจัย Pokemon แห่งโลก Pokemon นี้ ฉันศึกษาค้นคว้าวิจัยเกี่ยวกับ เออเกี่ยวกับ Pokemon อะไรประมาณนี้ โอเค เราพอรู้กิตติศักดิ์ของเขาแล้วนะ ชื่อเสียงเรียงนาม โอเค ตั้งชื่อตัวละคร เหมือนเดิมเลย ขอชื่อเป็น ดี ที นะ เป็นอักษรย่อ DOT TOUCH นะทุกคน โอเค เย็ดไป ตั้งชื่อให้คู่แข่ง เอาเป็น Green ละกัน หลานของด็อกเตอร์ โอเค เข้าสู่โลกของ Pokemon กันเลย ตอนนี้เรายังไม่มีอะไรเลย Pokemon ก็ยังไม่ได้ โอเค มีไอเทมอยู่ใน พี ซี ดูแผนที่ เฮ้ย โอเค ได้อยู่แผนที่ ตกใจแล้ววะ <laughs> คุยกับคุณแม่ก่อน ไปหาด็อกเตอร์โอ๊ก อืม นี่คือเมืองมาซาระทาวเราเหรอ ทำไมผมชอบเรียกว่ามาซาระทาว จริงๆมันไม่ใช่มาซาระทาวนะ เฮ้ย ล็อกทุกบ้านเลย มีอะไรป่ะคุณผู้หญิง อืม เฮ้ย ลุกลุก อะไรอ่ะ เอ่อ open the menu เมนูมีอะไรหรือ มีเงินห้าพัน แค่นี้เหรอ potion ปรับ option เป็น fast แล้ว มันก็ปรับให้แล้วนี่ อืม ไปไหนอะ หาด็อกเตอร์ ว่าแต่ด็อกเตอร์อยู่ไหน นี่เป็นบ้านคู่แข่งเหรอ บ้านของ Green โดได้ไหม โดแผนที่คันโตไม่ได้นะ อ่า เจอแล้วศูนย์วิจัยด็อกเตอร์ออคิดใช่ไหม Pokemon แลบ Green อยู่ ด็อกเตอร์ไม่อยู่ เอาไปได้เลยไหม เอาไปเลยไม่ได้นะ ด็อกเตอร์ไม่อยู่อ่ะทุกคน ด็อกเตอร์ไปไหน เฮ้ย มีรถ มีรถแบบภาค Emerald ด้วย อืม ทางปิดเหรอ หรือเป็นป้าย เฮ้ เอ่อ อ๋อ ด็อกเตอร์ต้องมาตามเหรอ อู้ ภาคนี้มาตามแบบนี้ทุกคน <laughs> โอเค โอเค ไป มาตาม มาตาม เรากำลังจะออกจากเมืองแล้วนะ หาตั้งนานหาไม่เจอ พอจะออกจากเมืองปุ๊บ มาตามปั๊บเลยนะด็อกเตอร์ เหมือน เหมือนแอบดูอยู่แล้วอ่ะ อืม โอเค ก่อนจะออกเดินทางนะ ทุกคนนะต้องมี Pokemon เริ่มต้น ตอนนี้นายก็อายุสิบขวบกันแล้ว นายก็สามารถเป็น Pokemon เทรนเนอร์ได้แล้วนะ สามารถออกผจญภัยออกเดินทางกับ Pokemon ได้ แล้วก็ได้โปรดจับ Pokemon มาเยอะๆนะ ฉันจะได้ศึกษา <laughs> อันนี้เราได้เลือก Pokemon ก่อน มูจิจิดาเนะ เซงิกาเมะ นิโตคังเงะ เราเล่นตัวอะไรเดียวทุกคน นิโตเราก็เล่นบ่อยแล้วนะ แต่ผมว่านิโตมันก็เทพสุดอะ อืม เจ้ากีน่ะชอบเล่นตัวนี้ มูจิจิดาเนะแล้วกัน โอเค ขอเลือกเป็นมูจิจิบาเนะ โอ้ เจ้ากีเลือกเป็นไฟ เปลี่ยนบ้างนะ ถ้าเราเล่นตามเนื้อเรื่องนี่ เออเราก็ต้องเลือกงี้ตัวคังเงะ แล้วก็เจ้ากีนเป็นเซงินะ ในการ์ตูนก็จะประมาณนั้นนะ เลสเป็นงิโต กินเป็นเซงิ การต่อสู้ครั้งแรกกับเจ้ากิน หลังจากได้รับ Pokemon มาเมื่อสองวินาทีที่แล้ว เอ่อ การต่อสู้ครั้งเนี้ย เราแพ้เราจะไม่เสียเงินนะทุกคน ด็อกเตอร์บอกว่าเดี๋ยวจะจ่ายให้ วิธีการชนะก็คือ เอช พี ของ Pokemon ใครเป็นศูนย์ก่อน คนนั้นก็จะเป็นไฟ ฝ่ายแพ้ดิ เป็นศูนย์ เป็นศูนย์ก่อนคือแพ้นะ โอเค เราหม่งแรงกว่านะ หลอดเหลืองและ เอช พี อ่า อีกทีเดียว เฮ้ย มันขี้โกง มันมีฟื้นยาวอ่ะทุกคน โกงมาโกงกลับ ฟื้นยา ฟื้นบ้าง โอเค อันนี้คือการสอนการต่อสู้นะ แต่เราต้องจริงจัง ฮ่า เรียบร้อย เลเวลหกแล้ว เอ้ย ได้ท่าที่ต้องการ เมล็ดกลางฝาก โอเค เรียบร้อย ด็อกเตอร์ ตบไปหนึ่งที ฮิวให้เราเลยไหมนะ อ่า เอช พี เต็ม นี่ต้องไปหาแม่ก่อนไหม คุณแม่ผมจะออกเดินทางแล้ว อ่า คุณแม่บอก ฮิวให้หนึ่งที เอาเลิกเอาชัย <laughs> นี่บ้านคู่แข่ง อืม ผมว่าหรือว่าเราต้องไปไอ้นี่ก่อนปะ ต้องไปรับยาไหมภาคเนี้ย ภาคนี้ต้องไปเอายามาให้ด็อกเตอร์ไหม เหมือนทุกๆครั้ง ขอลองดู Pokemon หน่อยนะแถวนี้ ปูเชน่าแห่งโฮเอ็น <laughs> ข้าม ข้ามภูมิภาคเหรอ Pokemon เฮ้ย แต่สังเกตนะภาคนี้คือแสงมันเปลี่ยนนะทุกคน เดี๋ยวมืดเดี๋ยวสว่างนะ เดี๋ยวมีแสงยามเย็นอะไรแบบนี้ด้วย เจออีกแล้ว นี่มันไม่ใช่ Pokemon เขตคันโตเลยนะเนี่ย แต่ละตัว อ่ามาถึงแล้ว เฮ้ย ใครมาวางโปเกบอลไว้ตรงนี้ อ๋อ เป็น potion วางกลางถนนเลย คิดว่าโดนแก๊งล็อกเก็ตหลอกนะ ไป เอายาก่อนเมืองนี้ เอายาไปส่งให้ด็อกเตอร์ นี่ไง นายมาจาก People Town ใช่ไหม โอเค เอ่อ มีของ มีของจะฝากส่งให้ด็อกเตอร์โอคิดนะ เป็นโอพัทโอเค ไป ส่งให้ด็อกเตอร์กันทุกคนตรงนี้ ฝนตก ขากลับนี่ง่ายๆนะ ขามานี่คือแบบ ต้องเจอ Pokemon เยอะแยะเลยนะ ข้างทางป่าเยอะเกิน ด็อกเตอร์นี่ผมต้องฝ่าฝ่าลุมมรสุมสภาพอากาศเลยนะ เพื่อเอา เอ่อ ไอเทมนี้มาให้คุณเนี่ย โอเค เรียกเจ้า Green มา ทำไมไม่ใช้เจ้า Green ไปเอา หรือว่าเห็นว่ามันเป็นหลานเหรอฮะ ไม่ใช้อะฮะ ไม่ใช้หลานตัวเองมาใช้คนอื่นได้ไงเนี่ยฮะ ได้โปเกเด็กนะ แล้วเดี๋ยวก็จะได้โปเกบอลด้วย อืม โอเค ได้สมุดภาพโปเกเด็ก ไว้ตรวจสอบข้อมูล Pokemon แล้วก็อวยพรให้เราเดินทาง เดินทางกัน กันปลอดภัยนะ <laughs> โอเค ก็อวยอวยพรให้เราแบบประสบความสำเร็จในจุดมุ่งหมายแหละ ได้ยัง ต้องคุยใช่ไหม อ่า ได้แล้ว เมื่อกี้เจ้า Green มันบอกนะว่าอย่าลืมไปเอาแผนที่ที่บ้านของมันนะ เดี๋ยวฝนตก เดี๋ยวฝนหยุดนะเนี่ย ปรับตัวไม่ทันเลย ได้โปเกบอลมากี่ลูก ห้าลูก ไปลุยกัน เรายังวิ่งไม่ได้นะ ขอเดินเป็นสปีดแล้วกันตรงนี้ ไม่จับ เรายังไม่อยากจับ แต่เราน่าจะมีสมาชิกเพิ่ม นายสนใจมาเป็นสมาชิกตัวที่สองของเราไหม โอ้โห ตีแรงแท้ ไปโปเกบอล อุ้ย เฮ้ย ทุกคน ตายได้เลยนะ ไม่หิวนี่ตายได้เลยนะ หิวไปก่อน ตีแรงแท้ <laughs> ตีแรงมาก โอเค ก็อตช่า เรียบร้อย อู้จับ Pokemon ได้เลเวลเด้งด้วย ไม่ตั้งชื่อสมาชิกตัวที่สอง ฮิวอีกทีนะ เซฟจุดไปในตัว โอเค ไป อืม survey แป๊บทุกคน นี่เรามากวนปะเนี่ย ทั้งโรงเรียนมีเด็กอยู่คนเดียวใช่ไหม อันนี้คือการเรียนพิเศษสินะ คุณตา คุณจะสอนผมจับ Pokemon ใช่ไหม เฮ้ย ปกติคุณตาคนนี้เขาจะนอนฝั่งทางนะ อ๋อ จะเป็นโค้ชในการจับ Pokemon ให้ ได้ได้ได้ แต่ว่าไม่ทันแล้วนะ เมื่อกี้ผมจับมาแล้วคุณตา นะ ดูซะหน่อยนะ ดู skill การจับของคุณตาผู้มีอายุถึง เก้าสิบห้า ปี <laughs> ผู้มีประสบการณ์อย่างโชคโชน อ๋อ กดที่โปเกบอล ไม่ต้องตีเลยนะ เป็นไง นี่คือมือโปรนะทุกคน มือโปรจับคือไม่ต้องใช้การตี Pokemon โยนไปเลย <laughs> โยนไปเลยแล้วก็ได้เลยเป็นไง ก็อตช่า จับวิวเดอร์ให้ดูนะ อ่า ให้ทีวีมาเฉยคุณตา มันหนัก ให้มาทำอย่างเนี่ย ฮะ ผมไม่มีเวลาดูหรอกนะ เฮ้ย แต่ว่าภาคนี้รู้สึกว่าบ้านล็อก ล็อกบ่อยมากเลยนะทุกคน ล็อกหลายหลังมากบ้าน เนี่ยเข้าไม่ได้เลยนะ เฮ้ย ผมว่าผมเห็นยิมว่ะ เกินไปยิม เจอไวไปนะเนี่ย เข้าไม่ได้แน่เลยนะยิมนี้ โห ยังล็อก ยังล็อก มันมีทางแยกว่ะทุกคน ไปทางไหนได้มั่ง เออ มันบอกให้เราสู้กับบาล็อกก่อนน่ะ คือเราไปทางขวาไม่ได้ คือตอนนี้บาล็อกอยู่ไหน <laughs> เราต้องหาบาล็อกใช่ไหม เมื่อกี้มันมีทางซ้ายด้วยนะ แต่เรายังไปทางขวาไม่ได้ ยังไม่ได้ลองไปดูทางซ้ายนะ ไปได้ไหมเนี่ย อืม ผ่านป่า เออ ภูมิภาคมันก็ไม่เหมือนคันโตเท่าไหร่นะทุกคน มันก็เหมือนอยู่อะ แต่ว่าการ การเดินทางมันจะแบบ ใช้ตอนที่เดินแบบคันโตไม่ได้นะ ปิจู ไม่เอา นายดูน่ารักเกินไป รันไป อืม ต้องไปสู้ยิมที่หนึ่งเหรอ ถึงจะไปทางขวาได้ ไอเทมไม่อยากโดดลงไปเลยอะ โดดไปก็ต้องไปเดินมาใหม่นะ อืม เอาก็ได้วะ โพชั่น เอา ไปทางนี้ไม่ได้เหรอ ไปทางนี้ไม่ได้แล้วมันต้องไปทางไหนเนี่ย เมล็ดกาฝากไปก่อนเลย แท็กติกของ Pokemon ประเภทหญ้านะ ถือว่าเราได้ท่านี้ไวนะ ถือว่าค่อนข้างดี โอเค ล่วงไปแล้ว ไม่เปลี่ยน แต่ว่าภาคนี้รู้สึกเวลมันไม่ได้แชร์ทางปาร์ตี้นะทุกคน แท็กขึ้นไป โอเค ล่วง เลเวลแปดแล้วฮะ มาเลยกาฝากไปอีก ใช้การต่อสู้ที่น่ารำคาญนะ ให้ฝ่ายตรงข้ามปวดหัว เรียบร้อย ขึ้นไวอยู่นะเลเวล ว่าแต่เราต้องไปทางไหนอ่ะ เอ่อ ต้องมี มันไม่ได้บอกว่าต้องมีอ่ะ มันบอกแค่ว่า ควรไปโปเกมอนมาร์กเอ้ย ควรไปโปเกมอนมาร์กนะทุกคน เพราะว่าป่าเนี้ยมันจะมีพิษเยอะ แนะนำให้เราไปซื้อโปเกมอนมาร์ก ไปซื้อยาแก้พิษนะ ในโปเกมอนมาร์ก อะดิโดส อะไรแบบนี้ ซื้อยาไปสักห้าอัน โปเกบอลไปเพิ่มด้วย เอาไปห้าอันเลยโปเกบอล แล้วก็ยา เฮ้ย แต่ว่ามันบอกว่าต้องมีอะดิโดส เราจะเข้าในป่านะ โอเค ไป ลุยกัน มา ผ่านป่า ขอเก็บเลเวลไปด้วย โอ้โห เดี๋ยวติดพิษ ห้าเองเหรอ เลเวล โอเค ไป ลุย แต่เรายังวิ่งไม่ได้ <laughs> สู้ไหม เฮ้ย อะไรอ่ะ ขึ้นมาได้ เฮ้ย ทุกคนมีเสียงด้วยอ่ะ เออ เจ๋งว่ะ ปีนได้ปะเนี่ย เฮ้ย ขึ้นได้ว่ะ โคตรเจ๋งอ่ะ ได้โปเกบอล แค่เนี้ย <laughs> มีแค่นี้เหรอ โอ้โห คิดว่าจะมีอะไร อุตส่าห์ตื่นเต้นนะ คิดว่าจะให้เราไปฆ่ายักษ์นะ <laughs> แจ็คผู้ฆ่ายักษ์เฉย คัตตัปปี้ สติงช็อต โอเค เรียบร้อย ชูไหม battle เลย เก็บเวล สามตัว สติงช็อตอีกแล้ว เดี๋ยวฝนก็ตก เดี๋ยวฟ้าก็ร้องนะ นี่คือผู้ใช้แมลงใช่ไหม โอเค สิบเอ็ดและเลเวล อืม อีกทีเดียว โอเค เรียบร้อย ออมหน่อย เฮ้ย ไม่คิดว่ามันจะหันหน้ามานะ ขอใช้ท่านี้หน่อยละกัน ขอเอา เอช พี คืนหน่อย อืม เราเอาตัวอื่นออกมาลองบ้างไหม เออ ไอ้ผลของเมล็ดกาฝากนี่มันได้กับทุกตัวของ Pokemon เราเลยนะ เห็นปะ ตอนนี้นกลงมาแต่ว่ามันก็ยังมีผลของเมล็ดกาฝากอยู่นะทุกคน เฮ้ย ติดพิษ อืม แต่เรามีอะดีโดสแล้ว โอ้โห ทุกคน ไม่ยากเลยแบบนี้ เพิ่งแก้ให้ก็ติดอีกเลยนะ มันใช้ท่าที่ทำให้เราติดพิษอะตัวเนี้ยรัวๆเลย สติงช็อตคือท่าลดสปีดแล้วนะ Tackle ไปรัวๆ โอเค เรียบร้อย ไม่เปลี่ยน อันนี้ใช้ท่ามาริกาฝากไปก่อน แล้วก็ใช้ท่านี้ ท่าเดิม โอเค เรียบร้อย เลเวลสิบสองแล้ว โมเจจิดาเน่ของเรา ขอแก้พิษหน่อย ไม่ไหวแล้ว โอเค มาลุยกันต่อ ตอนแรกผมคิดว่าทางตันนะเนี่ย มันยังมาได้อยู่นะทุกคน ได้อะดีโดสอะ ตรงนี้ต้องใช้คัตเตอร์ใบไม้อะ ซึ่งเราไม่มี ตรงนี้หลบไม่ได้เลย โดนท้าสู้รัวๆตรงนี้ เจอกับทานเชลนะ Pokemon ดักแด้ โอเค โดนเราดูด เอช พี ไปเรื่อยๆ อืม โจมตีเราด้วยเหรอ เจอนกดีกว่า พวกแมลงจะไม่ชอบนกนะ โอเค เรียบร้อย เลเวลเจ็ดแล้ว ไม่เปลี่ยน เราต้องทำการเก็บเลเวลมั้งนะทุกคน เพราะเดี๋ยวเราต้องไปเจอยิมหนึ่งละ ออกจากป่านี้คือเราจะเจอยิมที่หนึ่งทาเคชิเลยนะ โอเค เรียบร้อย เลเวลแปดละ เลเวลเก้าเลย ไม่เปลี่ยน อืม ติดชา เราไม่ได้ซื้อยาแก้ชามาด้วยอ่ะ พลาดเอง ไม่คิดว่าจะมีติดชานะตรงเนี้ย ไม่ได้ซื้อยาแก้ชามาเลย โอ้ แรงอ่ะ โพชั่นก่อน ล่วงไปสิ ตีไม่ค่อยเข้าเลยฮะ โอ้โห มัน มันเพิ่มพลังป้องกันปะเนี่ยฮะ โอเค มันเพิ่มพลังป้องกันนะ เราเลยตีมันไม่ค่อยเข้า สวยละ ไม่มียาแก้ชา ไปทางไหนวะ ตรงนี้ไปได้ไหมเนี่ย เทรนเนอร์ดักอยู่อ่ะทุกคนผมไม่อยากสู้ละ โอเค หลบได้ อู้ พอขึ้นมาป่าสูงก็ อือหือ เนี่ย พอขึ้นมาป่าสูงก็เปลี่ยนภาพนะ เปลี่ยนภาพพื้นหลัง background การต่อสู้นะ การต่อสู้กับการจับ Pokemon นะ ทำดีอยู่นะเนี่ยภาคเนี้ย อืม เป็นไง อืม ตีไปเรื่อยๆ โอเค เอ้าไม่ร่วง โอเค เรียบร้อยของจริงละ เลเวลสิบสามละ ใช้ท่าพิษได้ ท่านี้จะทำให้ Pokemon ฝั่งตรงข้ามติดพิษนะ แล้วก็สามารถใช้ท่าที่ทำให้ Pokemon หลับได้ พิษกับหลับ อืม ไม่เรียนแล้วกันนะ ผมขอเลือกพิษอย่างเดียว ไม่เอาหลับ มันจะเปลืองพื้นที่ท่าแล้วนะ เพราะว่าท่าพวกนี้มันจะแบบไม่มี power นะ ติดพิษไป ไม่ติดอะ โจมตีมิด <laughs> มันเลยไม่ติด โอเค รอบนี้ติดแล้ว แล้วก็เอามาริกาฝาก โอเค ดูเดพีมันไปเรื่อยๆ แท็กเกิลด้วย เปลี่ยน Pokemon หน่อย มันจะได้ได้รับเวลนะ โอเค เรียบร้อย เป็นเลเวลสิบแล้ว สามารถใช้ท่า Q Attack ได้ Tackle ไปเลย Tackle เราจะหมดแล้วเหรอเนี่ย อืม Tackle จะหมด Tackle สุดท้ายแล้วทุกคน ตีอย่างเบาท่านี้ String Shot ลด speed แล้วอีกแล้ว เดี๋ยวผมขอฮิวก่อนดีกว่า เพื่อความชัวร์ กลัวมันตีสวนเราล่วงนะ ตีไม่เข้าเลยอ่ะ มันเพิ่มพลังป้องกันซะเราตีไม่เข้าเลยอ่ะ เราใช้ท่าพิษกับ Pokemon โคคูนไม่ได้ โอเค เป็นเมล็ดกาฝากแล้วกัน ดูด เอช พี มันมา อีกทีเดียว โอเค เรียบร้อย ค่อนข้างตียากนะ เพราะว่า Pokemon มันแบบ เพิ่มพลังป้องกันรัวๆเลย เพิ่มแต่พลังป้องกันนะ เมื่อไหร่เราจะออกจากป่านี้ได้เนี่ย โอ้ย หันมาอีกแล้ว ท่าเราก็จะหมดแล้วนะ อืม พิษไปก่อน สติงช็อตใส่เราอีกแล้ว มาเลยกาฝาก อ้าว ใช้ไม่ได้เฉย พูดมันแก้พิษได้ เอาพิษไปใหม่ เฮ้ย พิษอีกแล้ว แก้พิษเรา โจมตีมิด มิดอีกแล้ว ทำไมมิดสองรอบสามรอบติดเลยฮะ โอเค พิษไป โอเค รอบนี้แหละ ติดแล้ว เอาหลุดอีกแล้ว skill ติดตัวมาแล้วเนี่ย กว่าเราจะออกจากป่านี้ได้นะทุกคน พี พี ท่าเราน่าจะหมดก่อนอะ กลัวไม่พอจังเลย อืม พิษไป จะเป็นเหมือนตัวเมื่อกี้ไหม เหมือนกันเลยอะ โอ้ พี พี ท่าเราจะหมด โอเค ไม่อยากสู้กับใครแล้วอ่ะ พี พี ท่าจะหมด ไม่มีท่าโจมตีแล้ว อุ้ย เห็นทางแล้วทุกคน เห็นทางออกแล้ว จะโดนท้าสู้อีกปะเนี่ย ขอฮิวก่อนนะ พี พี ท่า โอ้โห ทุกคน โจมตีได้อีกสองครั้ง กับเมล็ดกระฝากหนึ่ง แล้วก็พิษหนึ่ง โอ้โห คนนี้โดนปะเนี่ย อือหือ โอ้โห Pokemon อย่างเยอะ เอาไงดีเนี่ย เฮ้ย เรามีอีเทอร์อยู่นี่ว่า ใช้กับท่า Tackle โอ้ย ยังดีนะ ยังมีอีเทอร์ แหม ทีนี้เราก็รอดตาย แต่อีเทอร์นี่มันโจมตีได้ ได้แค่นี้นะ ได้แค่สิบครั้งนะ มันเพิ่มมาแค่สิบ สิบทีนะ อีเทอร์เมื่อกี้ ผมว่าเราต้องใช้ท่านี้เป็นประโยชน์อะ เฮ้ย ตัวนี้มันไม่โดนพิษนี่หว่า ผมก็ลืมไป เราจะไปถึงฝั่งฝันไหมเนี่ย เราจะไปถึงฝั่งฝันไหมเนี่ยทุกคน แต่เราใกล้ถึงทางออกแล้วนะ ไม่อยากกลับไปเริ่มใหม่แล้วนะ มาไกลแล้วนะ อุ้ย หูตีแรงเกิน ตีแรงเกินไปแล้วนะ โอเค ตีแรงมากเมื่อกี้ เสียดายนะที่เราไม่ซื้อยาแก้ชาไว้ อย่าแพ้เขาลูก เราเดินทางมาไกลแล้ว <laughs> ตีไม่ออก โอเค สู้ๆ นก เหลือนกตัวสุดท้ายแล้ว อย่าแพ้เขา เราเดินทางมาตั้งไกลแล้วนะ มันก็เพิ่มแต่พลังป้องกันนะ ทานเชล เฮ้ย ทุกคน มันชาร์จอีกแล้วอ่ะ ผมกลัวมันตีเราแบบเมื่อกี้นะ ฮิวก่อนเลย มันชาร์จพลัง นี่ไง ตีแล้วติดชาร์จด้วยนะ ท่าชาร์จเมื่อกี้ของมัน เลเวลสิบสองแล้ว คงไม่เจอใครแล้วใช่ไหม อุ้ยทุกคน น่าจะถึงทางออก โอ้ย มาโผล่ที่ถนนหมายเลขสอง มาเมืองอื่นแล้ว เย้ เราไม่ต้องกลับไปเริ่มใหม่ <laughs> ว้า โอเค อยู่เรียบร้อย เมืองนี้ต้องมียิมทาเคชิแน่นอน โอเคครับทุกคน part นี้ผม DOT TOUCH ก็จะขอตัวลาไปก่อนนะ ไว้เราค่อยไป fight ยิมกันใน part หน้านะ โอเค ไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีครับ